อยากลืมอดีตที่มันเจ็บปวดต้องทำยังไงครับ และมันส่งผลกับชีวิตครับ และก็กลัวการมีรักครั้งใหม่อ่าอันนี้เป็นคุณอับดุลเลาะห์ค่ะ
อืม หมอว่าอดีตที่มันเจ็บปวดอะถ้าเรายังรู้สึกเจ็บปวดกับมันอยู่ก็แปลว่าเหมือนถ้าเรามีแผลแผลยังไม่หายอะค่ะ
อืม
เวลาแผลยังไม่หายแล้วเรายิ่งพยายามจะเหมือนบอกคนอื่นว่าเราไม่มีแผลแล้วอะเหมือนยิ่งพยายามปิดแผลอะแผลมันก็ยิ่งไม่หายนะลองนึกถึงเป็นแผลแบบโดนบาดโดนอะไรอะเราก็ต้องให้การรักษาไปเย็บยอมทนเจ็บทายารักษาแผลแล้วก็ให้ระยะเวลาของร่างกายมันซ่อมแซมตัวเองกว่าแผลจะหายบางทีแผลหายแล้วก็ยังทิ้งรอยแผลเป็นไว้จางๆด้วยซ้ำก
ค่ะ อืมอืม <chuckles> ค่ะ
ว่ามันจะหายไปหมดอ่ะเออบางทีมันก็อาจจะเหลือเป็นรอยจางๆให้พอเห็นแต่เราก็เห็นแล้วเราก็ไม่เจ็บไม่ได้นึกถึงอะไรกับมันแล้วในเรื่องความรู้สึกหมอว่าเหมือนกันค่ะอดีตที่ผ่านมามันก็จะมีทั้งเรื่องร้ายเรื่องดีอ่ะเรื่องที่มันร้ายๆเรื่องที่เรารู้สึกไม่ดีมันก็เหมือนแผลอะถ้าแผลมันยังไม่หายแต่เราพยายามจะปิดบอกเราไม่มีแผลแล้วเอ้ยไม่เป็นไรหรอกไม่มันไม่เจ็บหรอกมันเหมือนหลอกตัวเองถูกไหมถ้าเราไม่ยอมรับว่าเรามีแผลอยู่เราไม่ยอมรับว่าเรามีปมหรือว่ามีความเจ็บปวดจากบางเรื่องอยู่มันไม่มีทางที่จะรักษาแผลนั้นให้หายได้
อืม อืม อืม
อันดับแรกก็แค่ยอมรับมันไปตามตรงว่าเออมันมีอดีตที่เหมือนเป็นแผลของเราที่เราจะต้องใช้เวลาในการรักษาตัวเองใช้เวลาในการรักษาความรู้สึกรักษาใจของตัวเองไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบที่จะต้องไปหารักครั้งใหม่เพราะการหารักครั้งใหม่ไม่ได้แปลว่าจะทำให้แผลเราหายดีเอ่อเร็วขึ้นบางทีการที่เรารีบเข้าสู่ความสัมพันธ์ครั้งใหม่โดยที่แผลเรายังไม่หายอ่ะทำให้แผลมันลึกกว่าเดิมหรือไปสร้างแผลใหม่ก็มี
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ทีนี้ถามว่าทำยังไงถึงจะลืมได้อย่างที่บอกกระทั่งเป็นแผลบางทียังทิ้งรอยแผลเป็นไว้เลยค่ะ
ค่ะ
ก็ให้ความทรงจำในเรื่องนั้นไม่ต้องไปลืมหรอกแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรานึกถึงเรื่องนั้นโดยที่ไม่มีความรู้สึกกับเรื่องนั้นแล้วอะแปลว่าเราพร้อมแล้วแหละเรารู้แล้วว่าเราได้บทเรียนอะไรจากประสบการณ์ในครั้งนั้นบ้าง
อืม ค่ะ
แล้วเราก็พร้อมที่จะได้ move on ไปสู่ความสัมพันธ์ต่อไปแต่ถ้าตอนเนี้ยทุกครั้งที่เรานึกเรายังเจ็บปวดกับมันอยู่เรายังอารมณ์เรายังไม่นิ่งยังไม่ตกตะกอนยังไม่แน่ใจว่าเอ๊ะสิ่งที่เราได้จากความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย มันให้บทเรียนอะไรกับเรามันอาจจะให้บทเรียนกับเราว่าอ๋อถ้ามาลักษณะแบบนี้แปลว่าความสัมพันธ์มันจะเริ่มแย่แล้วนะมันมีสัญลักษณ์อะไรบางอย่างหรืออาจจะได้รู้ว่าอ๋อลักษณะนี้สุดท้ายแล้วมันไปด้วยกันไม่ได้กับเราเพราะว่านิสัยเราจริงๆอาจจะไม่ชอบแบบนี้เขาไม่ชอบแบบนั้นมันเป็นการเรียนรู้ตัวเองผ่านความสัมพันธ์ที่จะทำให้เรามีความเขาเรียกว่าแมทชัวร์ขึ้น
อา อืม
มีความมั่นคงทางอารมณ์มากขึ้นเข้าใจตัวเองมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
และเมื่อเราอารมณ์ตกตะกอนเรานิ่งอ่ะเราเรียนรู้จากประสบการณ์นั้นน่ะเราก็จะเริ่มต้นกับความสัมพันธ์ครั้งใหม่ได้อย่างมั่นคงขึ้นและหมอว่าก็จะมีแนวโน้มที่จะมีรักครั้งใหม่ที่ประสบความสำเร็จมากขึ้นเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้ามันยังเป็นเรื่องที่เจ็บปวดอยู่
อืม
ก็ให้เวลากับมันก็ยอมรับว่าตัวเองมีแผลนะคะแล้วก็ให้ระยะเวลาค่อยๆรักษาจิตใจของเราไปแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นมากๆจนถึงรู้สึกบางทีมันมีความคิดว่าอยากจะฆ่าตัวตายไม่อยู่บนโลกนี้แล้วเราไม่ได้อยู่คนเดียวมีสายด่วนสุขภาพจิตโทรหาได้ไม่ผิดอะไรถ้าบางทีเวลาเราอยู่คนเดียวแล้วนึกถึงเรื่องแบบนี้แล้วโอ้โหมันเศร้าหมองมัน
อา ค่ะ อืม
อารมณ์มันแบบดิ่งลงไม่รู้จะหาทางออกที่ไหนแล้วไม่อยากจะคุยกับใครเนี่ย
ค่ะ
ก็ คุยกับคนที่เขาไม่ได้เป็นคนใกล้ตัวเรา เป็นคนที่จะไม่มาตัดสินเรา ให้คำปรึกษาเราได้
อืม
จะได้ช่วยดึงเรามาจากช่วงอารมณ์ลบๆแบบนั้น ยังไงหมอเป็นกำลังใจให้นะคะ
ค่ะอ่ะ
เดี๋ยวก็จะผ่านไปค่ะ เดี๋ยวก็จะผ่านไป
<chuckles>
รักคืออะไร